หากจะพูดถึงพลาสติกในบ้านเราเพื่อนๆจะนึกถึงพลาสติกชนิดไหนเป็นอย่างแรกคะ เดี๋ยวเราลองไปถามน้องๆกันค่ะ ถ้านึกถึงพลาสติกในบ้านเราอย่างแรกเลยที่น้องหลินนึกถึงคืออะไรคะ
เออเก้าอี้งานวัดไหมพี่
น้องนุ่นล่ะคะ
ทุกอย่าง20ร้านทุกอย่าง 20
ล่ะ แล้วถ้าเป็นน้องปุ๊กล่ะคะ
เออจะเป็นกะละมังซักผ้าหรือตะกร้าผ้าค่ะ
หลังจากที่ไปถามความคิดเห็นของน้องๆแล้วนะคะแอดมินคิดว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็จะนึกถึงเก้าอี้กระมังตะกร้าตามร้านทุกอย่าง 20 บาทเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ถ้าแอดมินถามว่ารู้จักพลาสติกวิศวกรรมไหมหลายท่านอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรแต่ว่าถ้าเป็นพี่ๆ Engineering ช่างหรือว่าพี่ๆที่ทำธุรกิจโรงกลึงจะรู้จักพลาสติกวิศวกรรมเป็นอย่างดีเลยค่ะแต่สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังสงสัยว่าพลาสติกวิศวกรรมคืออะไรเอาไปใช้งานแบบไหนและลักษณะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับแอดมินเอจาก INDYPLASTIC กันอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกันนะคะว่าพลาสติกวิศวกรรมคืออะไรแบ่งออกเป็นกี่ชนิดกันบ้างซึ่งแอดมินเอนะคะจะขอแนะนำถึง 9 ชนิดพลาสติกวิศวกรรมที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในบ้านเราค่ะก่อนที่เราจะไปรู้จักทั้ง 9 ชนิดพลาสติกวิศวกรรมเรามารู้คร่าวๆกันก่อนนะคะว่าพลาสติกวิศวกรรมคืออะไรพลาสติกวิศวกรรม Engineering Plastic หรือเรียกง่ายๆสั้นๆว่าพลาสติกชนิดแข็งค่ะซึ่งจะเป็นพลาสติกที่มีคุณสมบัติทางกลและทางเคมีที่เหนือกว่าพลาสติกทั่วๆไปค่ะทำให้สามารถนำมาใช้ในงานที่ต้องการความแข็งแรงและทนทานมีคุณสมบัติในการใช้งานที่สูงขึ้นก่อนการใช้งานนะคะอาจจะต้องนำไปขึ้นรูปให้เหมาะกับงานหรือว่าเหมาะกับเครื่องจักรก่อนค่ะสำหรับการขึ้นรูปนะคะจะทำได้โดยการตัดเจาะกลึงรวมถึงการ CNC เป็นต้นค่ะดังนั้นพลาสติกวิศวกรรมจะเป็นคนละชนิดกับพลาสติกที่นำไปผลิตเป็นตะกร้าหรือกระมังที่เราจะเห็นทั่วๆไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆพอจะทราบคร่าวๆกันแล้วนะคะว่าพลาสติกวิศวกรรมคืออะไรต่อไปนะคะเราจะมาดูกันว่า9 พลาสติกวิศวกรรมที่ใช้กันในบ้านเรามีอะไรบ้างจะมีคุณสมบัติและการใช้งานแบบไหนนิยมนำไปใช้ในอุตสาหกรรมแบบไหนและมีข้อควรระวังในการใช้งานอย่างไรกันบ้างค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่พลาสติกวิศวกรรมชนิดที่ 1 ค่ะนั่นก็คือตัวไนล่อนค่ะซึ่งเจ้าไนล่อนนี้นะคะจะเป็นพลาสติกชนิดแรกๆเลยนะคะที่ถูกนำมาขายในบ้านเรานานมาแล้วค่ะซึ่งจะเป็นที่รู้จักและนิยมนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายมากๆในอุตสาหกรรมต่างๆนะคะรวมไปจนถึงธุรกิจโรงกลึงค่ะ สำหรับพลาสติกไนล่อนนะคะ จะสามารถแบ่งออกมาเป็นชนิดย่อยๆได้อีกถึง 3 ชนิดดังนี้ค่ะ ไนล่อนชนิดที่ 1 นะคะ จะเรียกว่าซูเปอร์ลีนไนล่อน หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าไนล่อน6 PA6 ก็ได้ค่ะสำหรับชนิดที่ 2 นะคะ จะเป็น MC ไนล่อนค่ะ และชนิดที่ 3 นะคะ จะเป็นคาสไนล่อนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำความรู้จักกับเจ้าไนล่อนทั้ง 3 ชนิดกันค่ะ ไนล่อนชนิดแรกนะคะ จะเป็นพลาสติกซูเปอร์ลีนไนล่อนค่ะ พลาสติกชนิดนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นพลาสติกสารพัดประโยชน์ค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะจะรู้จักมากกว่าพลาสติกชนิดอื่นๆ เนื่องจากเจ้าซูเปอร์ลีนไนล่อนนะคะ ถูกนำมาใช้ในบ้านเราเป็นชนิดแรกๆ สามารถใช้งานได้ดีและมีราคาที่ไม่สูงมากนักค่ะ ซึ่งเจ้าซูเปอร์ลีนไนล่อนนะคะ จะมีสีให้เลือกใช้อยู่ 2 สีคือสีขาวและสีดำค่ะ มีทั้งชนิดแผ่นและชนิดเพลาตัน ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันบ้างว่าเจ้าซูเปอร์ลีนไนล่อนนะคะ มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างซูเปอร์ลีนไนล่อนนะคะ สามารถทนต่อแรงดึงได้ดี ไม่ฉีกขาดง่ายในการใช้งาน สามารถทนด่างอ่อน แอลกอฮอล์เบนซิน น้ำมันเครื่องและไขมันได้ดี นั่นก็คือนะคะ ผิวงานไม่เปลี่ยนรูปไม่เปลี่ยนสีเมื่อต้องสัมผัสกับสารดังกล่าวค่ะ มีความแข็งอยู่ที่ 80 ชอดี แข็งแรงเหมาะสำหรับการนำไปกลึงขึ้นรูป เป็นชิ้นส่วนเครื่องจักรได้ สามารถทนความร้อนได้ถึง 110 องศาแต่ไม่ต่อเนื่องค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ทนต่อการกัดกร่อนเสียดสีไม่เสียรูปง่ายเมื่อใช้งานค่ะ ส่วนการใช้งานซูเปอร์ลีนไนล่อนนะคะ สามารถขึ้นรูปได้หลากหลาย หรือจะเรียกได้ว่าสร้างเป็นชิ้นงานอะไรก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นบูชแบริ่ง ลูกล้อ เฟือง ลูกปืน ซึ่งชิ้นงานดังกล่าวนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่เครื่องจักรค่ะ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมด้านการผลิตเครื่องจักรกลซูเปอร์ลีนไนล่อนนะคะ จะถูกนำไปใช้มากที่สุด แทนที่ชิ้นส่วนที่เป็นโลหะ เพราะเสียงไม่ดังจากการเสียดสีและลดการเกิดประกายไฟจากการเสียดสี ลดแรงกระแทก และที่สำคัญเจ้าซูเปอร์ลีนไนล่อนเป็นพลาสติกจึงไม่ทำให้เกิดสนิม ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญปัญหาหนึ่งของชิ้นส่วนเครื่องจักรนั่นเองค่ะ ถึงแม้จะมีคุณสมบัติและการใช้งานที่มากมายขนาดนี้ เจ้าซูเปอร์ลีนไนล่อนก็มีข้อควรระวังเมื่อต้องใช้งานเช่นเดียวกันค่ะ ไม่สามารถทนกรดด่างแก่และคีโตนได้ ซึ่งในกรณีที่เราเลือกใช้พลาสติกซูเปอร์ลีนไนล่อนนะคะ ต้องเลือกให้เหมาะกับงาน เพื่อการยืดระยะเวลาการใช้งานที่ยาวนานขึ้น และช่วยลดต้นทุนได้ดีอีกด้วยค่ะ ไนล่อนชนิดที่ 2 นะคะ คือ MC ไนล่อนค่ะ เป็นไนล่อนที่มีคุณสมบัติทางกลและทางเคมีที่ดีเยี่ยม เหมาะกับการใช้งานในสภาวะที่มีความรุนแรงสูง ลักษณะทางกายภาพนะคะ จะมีสีเดียวก็คือสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีทั้งชนิดแผ่นและชนิดเพลาตันค่ะ ส่วนคุณสมบัติของเจ้า MC ไนล่อนนะคะ ก็จะมีหลากหลายดังนี้ค่ะ มีความแข็งแรงสูง นั่นก็คือสามารถทนแรงกระแทกและแรงดันได้ดี ทนต่อการสึกหรอและทน UV นั่นคือมีความทนทานต่อการสึกหรอการเสียดสีทำให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และเนื่องจากมีคุณสมบัติที่ทน UV ทำให้เหมาะกับการใช้งานกลางแจ้งค่ะ สามารถทนความร้อนได้มากกว่าซูเปอร์ลีนไนล่อนนะคะ นั่นก็คือสามารถทนร้อนได้สูงสุดถึง 180 องศาค่ะ ทนต่อสารเคมีและมีความเสียดทานต่ำ นั่นคือนะคะมีคุณสมบัติหล่อลื่นในตัวเองทำให้ลดการเสียดสีระหว่างชิ้นงานที่ใช้ร่วมกันได้ค่ะสำหรับการใช้งาน MC ไนล่อนนะคะ สามารถนำไปใช้งานได้ในหลากหลายอุตสาหกรรม ยกตัวอย่างเช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ นั่นคือ ใช้ทำเป็นชิ้นส่วนต่างๆ เช่น เกียร์ แบริ่ง และลูกปืน เนื่องจากมีความแข็งแรงและทนทานนะคะ จึงนิยมนำไปทำเป็นชิ้นส่วนของเครื่องจักร โดยเฉพาะนะคะ การขึ้นรูปเป็นเฟือง MC ไนล่อนนะคะ จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษเลยค่ะ ข้อควรระวังในการใช้งานเจ้าพลาสติก MC ไนล่อนนะคะ ไม่ควรใช้งานในอุณหภูมิที่มากกว่า 180 องศาค่ะ และไม่เหมาะกับงานที่ต้องสัมผัสกับอาหารโดยตรงนะคะ เนื่องจากไม่ใช่พลาสติกที่มีเกรด food grade ค่ะ ไนล่อนชนิดสุดท้ายนะคะ ไนล่อนชนิดที่ 3 คือคาสไนล่อน ไนล่อนชนิดนี้นะคะ จะมีสีขาวงาช้างและสีดำค่ะ ซึ่งจะเป็นไนล่อนที่มีความแข็งที่สุด มีทั้งชนิดแผ่นและเพลาตันนะคะ นิยมนำมากลึงขึ้นรูป และใช้ในงานที่ต้องการความแข็งแรงมากๆนั่นเองค่ะ เรามาดูถึงคุณสมบัติของเจ้าคาสไนล่อนกันบ้างค่ะ ทนอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง 150 องศา ทนต่อสภาพที่มีการกัดกร่อนสูง ทนต่อสารเคมี ทนต่อแรงกระแทก และทนต่อแรงเฉือนได้ดีมากๆค่ะ มีการสะสมของความร้อนน้อยมาก น้ำหนักเบา ทำให้ไม่ต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อนที่สูงมากนักค่ะ ส่วนการใช้งานนะคะ นิยมนำมาขึ้นรูปเป็นบูชเกียร์ เสื้อเกียร์ แผ่นรองกันสึกลูกกลิ้ง และที่นิยมนำมาผลิตมากที่สุดก็จะเป็นงานเฟืองค่ะ ซึ่งงานขึ้นรูปต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็นิยมนำมาใช้ในอุตสาหกรรมโรงงานนั่นเองค่ะ ข้อควรระวังในการใช้งานพลาสติกคาสไนลอนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการสะสมของความร้อนน้อยนะคะ แต่ก็ไม่ควรใช้งานในอุณหภูมิที่สูงเกินกว่า 150 องศาค่ะ ควรระมัดระวังเมื่อต้องใช้งานกันด้วยนะคะ ถ้าจะดูถึงพลาสติกในกลุ่มของไนลอนแล้วนะคะสำหรับพลาสติกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในกลุ่มของไนลอนก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าซูเปอร์ลีนไนลอนพลาสติกสารพัดประโยชน์ของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะพูดถึงพลาสติกวิศวกรรมชนิดที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือพลาสติก PVC นั่นเองค่ะ เป็นอีกพลาสติกหนึ่งนะคะที่ถูกนำมาใช้งานในบ้านเราอย่างแพร่หลาย ลักษณะทางกายภาพของเจ้าพลาสติก PVC นะคะ จะมีทั้งสีใสและสีเทาอ่อนค่ะ ซึ่งสีใสนะคะจะมีเฉพาะชนิดแผ่น แต่สำหรับสีเทาอ่อนแล้วนะคะ จะมีทั้งชนิดแผ่นและชนิดเพลาตันค่ะ ต่อไปนะคะเรามาทราบถึงคุณสมบัติของเจ้าพลาสติก PVC ค่ะ สามารถนะคะใช้งานได้ในอุณหภูมิติดลบที่ 20 องศาค่ะ และทนร้อนสูงสุดได้ถึง 90 องศา คุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของเจ้า PVC นะคะ ไม่พ้นเรื่องของการทนสารเคมีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรดด่างแอลกอฮอล์เบนซิน หรือแม้กระทั่งไขมันจากพืชและสัตว์ก็สามารถทนได้ค่ะ ทนแรงกระแทกรับน้ำหนักได้ดี สามารถตัดได้โดยเครื่องตัดพลาสติกและเลื่อยวงเดือน และยังสามารถเชื่อมติดกันได้โดยใช้ลวดเชื่อม PVC ค่ะสำหรับการเชื่อมนะคะ จะใช้เป็นเครื่องเป่าลมร้อนในการเชื่อมค่ะ ซึ่งจะสามารถเชื่อมได้เฉพาะ PVC ที่มีสีเทานะคะ ไม่เหมาะกับ PVC ใสค่ะ มีความแข็งที่ 75 ชอดีนะคะ ถ้าจะให้เปรียบตามบ้านเราก็จะแข็งกว่าเขียงที่อยู่ในครัวเล็กน้อยค่ะ ซึ่งความแข็งนี้นะคะ สามารถขึ้นรูปได้โดยการเข้าเครื่องกลึงหรือว่าเครื่อง CNC ได้สบายๆเลยค่ะ เป็นฉนวนไฟฟ้าที่ดีนะคะ ติดไฟยากไม่ลามไฟ นั่นก็คือหากเกิดการติดไฟนะคะ เจ้า PVC สามารถดับได้เองค่ะ ส่วนการนำไปใช้งานนะคะสำหรับเจ้า PVC สีเทานั่นก็คือนำมาขึ้นรูปเป็นชิ้นส่วนเครื่องจักรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนประเก็นบูชสามารถปาบเกลียวได้เชื่อมทำเป็นถังเก็บสารเคมีทำข้อต่อเทียมหรือใช้ทำเป็นชิ้นส่วนที่ต้องการป้องกันการติดไฟลามไฟเป็นต้นค่ะแต่ถ้าเป็น PVC สีใสนะคะ นิยมนำไปทำเป็นป้ายโฆษณา หรือทำเป็นกระจกนิรภัย ตามห้องแลบในโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อป้องกันสารเคมี และใช้ทำเป็นกล่องหรือถังสำหรับบรรจุสารเคมีก็ได้ค่ะถึงแม้ว่าเจ้า PVC นะคะจะมีคุณสมบัติและการใช้งานที่หลากหลาย แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้งานด้วยนะคะ นั่นก็คือควรหลีกเลี่ยงการใช้งานที่ต้องสัมผัสกับอาหารโดยตรงนะคะ เนื่องจากเป็นเกรดที่ใช้กับอาหารไม่ได้นะคะ มีสารพิษค่ะ และไม่ทนต่อแสง UV นะคะ ควรหลีกเลี่ยงการใช้งานที่ต้องอยู่กลางแจ้งด้วยค่ะ พลาสติกวิศวกรรมชนิดที่ 3 นะคะ คือพลาสติกอะคริลิกค่ะพลาสติกชนิดนี้นะคะจะมีสีสันที่หลากหลายมากๆค่ะ แต่ว่าสีที่ถูกนำมาใช้งานมากที่สุดเลยก็คือจะเป็นสีใสค่ะ ลักษณะทางกายภาพนะคะ จะมีความโปร่งแสงและใสมีความละเอียดสูง และให้มุมมองที่ชัดเจนนะคะ ส่วนใหญ่เลยนิยมนำมาใช้แทนกระจกนั่นเองค่ะ ส่วนคุณสมบัติของเจ้าแผ่นอะคริลิกนะคะ มีอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ มีความโปร่งแสงนั่นคืออะคริลิกมีความโปร่งแสงสูงทำให้แสงผ่านไปได้นะคะ ในลักษณะที่สว่างสดใสค่ะอะคริลิกเป็นวัสดุที่มีความใสมากนะคะ ไม่มีสีตกแต่ง จึงไม่ส่งผลต่อการมองเห็นนะคะ และยังเหนียวกว่ากระจก เวลาแตกนะคะ จะไม่มีชิ้นส่วนกระจายเลยค่ะอะคริลิกนะคะ มีความแข็งแรงมากค่ะ สามารถทนต่อแรงกระแทกและแรงกดได้ดี มีความทนทานต่อสารเคมีและตัวทำละลายหลายชนิด ดังนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าในห้องแลบหรือว่าห้องทดลองนะคะ จะมีการนำเจ้าอะคริลิกชนิดนี้นะคะ มาใช้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทนทานต่อแสง UV นะคะ จึงเหมาะกับการใช้งานกลางแจ้งค่ะ ส่วนการนำไปใช้งานนะคะ แน่นอนว่าจะสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายประเภท ยกตัวอย่างเช่น การทำเป็นกล่องครอบเครื่องจักร ทำเป็นฉากกั้นห้อง ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ เจ้าอะคริลิกนะคะ จะถูกนำไปใช้เป็นฉากกั้นสำหรับในโรงพยาบาล ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือแม้แต่ออฟฟิศค่ะสำหรับข้อควรระวังในการใช้งานอะคริลิกนะคะ ถึงแม้ว่าจะทนต่อแสง UV นะคะ แต่หากใช้งานกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานๆ ก็จะสามารถทำให้เจ้าอะคริลิกนั้นเปลี่ยนสีกรอบแตกได้ อีกส่วนเลยนะคะ เจ้าอะคริลิกนะคะ สามารถเกิดรอยขีดข่วนได้ง่ายค่ะ และเมื่อเกิดรอยขีดข่วนแล้วนะคะ ไม่สามารถลบหรือขัดให้ใสเหมือนเดิมได้ค่ะ ต้องระมัดระวังในการใช้งานด้วยนะคะ พลาสติกวิศวกรรมชนิดที่ 4 คือพลาสติกเทฟลอนหรือ PTFE ถ้าจะพูดถึงเทฟลอนนะคะ จะเป็นคนละตัวกับที่เคลือบอยู่บนกระทะหรือว่าเครื่องครัวค่ะ ซึ่งพลาสติกเทฟลอนหรือ PTFE ก็จะถูกแบ่งออกได้อีกเป็น 4 ชนิดค่ะ ชนิดที่ 1 นะคะจะเป็นเทฟลอน virgin ค่ะ ลักษณะทางกายภาพจะเป็นสีขาวนม มีทั้งชนิดแผ่นและชนิดแท่งตันค่ะชนิดที่ 2 นะคะจะเป็นเทฟลอนทำลายผิวค่ะ ลักษณะก็คือจะมีอีกด้านหนึ่งถูกทำลายเพื่อเอาไว้ทากาวสำหรับไว้ติดกับวัสดุต่างๆค่ะ ชนิดที่ 3 นะคะจะเป็นเทฟลอนคาร์บอนค่ะ ลักษณะจะมีสีดำเพราะมีส่วนผสมของคาร์บอนถึง 25% ชนิดที่ 4 นะคะจะเป็นเทฟลอนผสมกาไฟค่ะ ซึ่งจะมีส่วนผสมของกาไฟ 25% เช่นเดียวกันค่ะ เทฟลอนทั้ง 4 ชนิดนะคะ จะมีชนิดที่ 2 ถึงชนิดที่ 4 นะคะ ที่ไม่สามารถใช้กับอาหารได้ค่ะ แต่ว่าเทฟลอน virgin นะคะ เป็นเทฟลอนที่เหมาะกับการใช้กับอาหารค่ะ และเทฟลอน virgin นะคะยังได้รับความนิยมใช้งานกันเป็นอย่างมาก สามารถขึ้นรูปได้ด้วยการกลึงและ CNC นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนำมากลึงเป็นแหวนบูสเป็นต้นค่ะสำหรับคุณสมบัติที่โดดเด่นเลยของเจ้าตัวเทฟลอน virgin นะคะ นั่นก็คือทนความร้อนสูงมากเลยค่ะ สามารถทนความร้อนได้ถึง 260 องศาค่ะ แต่ในการใช้งานในอุณหภูมิที่ติดลบก็สามารถใช้งานได้ติดลบถึง 200 องศาเช่นเดียวกันค่ะ มีความแข็งที่ 60 ชอดี ถือว่านิ่มที่สุดในตระกูลบรรดาพลาสติกค่ะ ทนต่อสารเคมีโดยทนได้ทั้งกรดและด่างได้หลากหลายชนิดนะคะ คือนำไปใช้งานแล้วไม่เกิดความเสียหายค่ะ มีพื้นผิวที่เรียบลื่นนะคะ ทนต่อรังสี UV สามารถใช้งานกลางแจ้งได้ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ถือว่าเป็นพลาสติกที่มีความบริสุทธิ์สูงค่ะ สามารถใช้งานกับอาหารได้เป็น food grade และยังได้รับเครื่องหมาย FDA อีกด้วยค่ะ ส่วนการนำไปใช้งานนะคะ แน่นอนว่าหลังจากที่ดูจากคุณสมบัติแล้วนะคะ ทั้งทนสารเคมีใช้กับอาหารได้ เหมาะมากๆเลยที่จะใช้กับอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมทางการแพทย์ค่ะ ส่วนข้อควรระวังในการใช้งานนะคะ เนื่องด้วยพลาสติกเทฟลอนเวอร์จินนะคะ มีความนิ่มที่สุดในตระกูลบรรดาพลาสติกนะคะ จึงไม่เหมาะกับงานที่จะต้องรองรับแรงกระแทกที่รุนแรง เพราะอาจจะทำให้พื้นผิวงานนะคะ ยุบหรือเสียรูปได้นั่นเองค่ะ ควรระมัดระวังเมื่อต้องใช้งานกันด้วยค่ะ พลาสติกวิศวกรรมชนิดที่ 5 นะคะ เป็นพลาสติก PE ค่ะ หรือว่าโพลีเอทิลีน สำหรับพลาสติก PE นะคะ ก็จะสามารถแบ่งแยกย่อยออกได้อีกเป็น 3 ชนิดค่ะ นั่นก็คือ PE ชนิดที่ 1 นะคะ เป็น PE 300 หรือ HDPE PE ชนิดที่ 2 นะคะ เป็น PE 500 หรือ HMWPE และ PE ชนิดที่ 3 นะคะ PE 1000 หรือ UHMWPE ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับ PE ทั้ง 3 ชนิดกันค่ะ PE 300 นะคะ หรือ HDPE พลาสติกชนิดนี้นะคะ เป็นเทอร์โมพลาสติกนะคะ ลักษณะทางกายภาพเลยก็คือมีสีขาวและสีดำ ผลิตทั้งชนิดแผ่นและชนิดเพลาตันค่ะ คุณสมบัติที่โดดเด่นเลยนะคะ ก็คือสามารถรองรับแรงกดและแรงกระแทกได้ดีค่ะ สามารถใช้งานในความร้อนได้ถึง 110 องศาค่ะ และใช้งานในอุณหภูมิติดลบได้ที่ 40 องศาค่ะ สามารถทนต่อกรดและด่างได้ดี เป็นฟู้ดเกรดด้วยนะคะ ใช้สัมผัสกับอาหารได้โดยตรงปลอดภัยค่ะสำหรับการใช้งานส่วนใหญ่ในเชิงอุตสาหกรรมนะคะ นิยมนำไปใช้เป็นเขียงอุตสาหกรรม นำไปขึ้นรูปเป็นชิ้นส่วนเครื่องจักรค่ะ แต่ถ้าในครัวเรือนนะคะ นิยมมากๆเลยก็คือนำไปทำเป็นเขียงที่อยู่ในครัวนั่นเองค่ะ คุณสมบัติและการใช้งานหลากหลายมากเลยนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้งานด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งเจ้า PE 300 นะคะ เป็นพลาสติกที่ติดไฟง่ายลามไฟนะคะ เวลาใช้งานต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ พลาสติก PE ชนิดที่ 2 นะคะ PE 500 พลาสติกชนิดนี้นะคะ จะถูกพัฒนาขึ้นมาจากพลาสติก PE 300 นะคะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือความแข็งแรงและการรองรับแรงกดแรงกระแทกค่ะ ส่วนการใช้งานข้อควรระมัดระวังก็คือจะค่อนข้างเหมือนกันเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ พลาสติก PE 1000 UHMWPE พลาสติกชนิดนี้นะคะ เป็นเทอร์โมพลาสติกเช่นเดียวกันค่ะ มีความลื่นมากกว่า PE 300 นะคะ บางกรณีเลยก็คือสามารถใช้แทนตัวพลาสติกเทฟลอน หรือ PTFE ได้เลยค่ะ มีความเหนียวกว่าทนเคมีได้มากกว่า PE 300 หรือว่า PE 500 ค่ะ ถือว่าเป็นพลาสติกตระกูล PE ที่มีคุณสมบัติสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งถ้าเทียบกับ PE 300 หรือว่า PE 500 ค่ะ ส่วนการใช้งานและข้อควรระมัดระวังก็จะไม่แตกต่างกันค่ะ พลาสติกวิศวกรรมชนิดที่ 6 นะคะ เป็นพลาสติกเบเกไลท์ค่ะ ซึ่งพลาสติกเบเกไลท์นี้นะคะ ก็ยังสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ชนิดค่ะ เบเกไลท์ชนิดที่ 1 นะคะ เป็นเบเกไลท์ลายกระดาษนะคะ หรือว่าเบเกไลท์ paper sheet นะคะ ลักษณะทางกายภาพจะเป็นสีออกส้มนะคะ แล้วก็จะมีแค่ชนิดแผ่นเท่านั้นค่ะเบเกไลท์ชนิดที่ 2 นะคะ จะเป็นเบเกไลท์ลายผ้าหรือว่าเบเกไลท์ coat sheet นะคะ ลักษณะทางกายภาพจะมีทั้งสีน้ำตาลและสีส้มค่ะ ผลิตออกมาเป็นทั้งชนิดแผ่นและชนิดเพลาตันค่ะ เพื่อนๆบางท่านนะคะ อาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมเจ้าเบเกไลท์จะต้องแบ่งออกเป็น 2 ชนิดด้วย มีความต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะคะ ซึ่งแอดมินบอกได้เลยว่าเจ้าเบเกไลท์ทั้ง 2 ชนิดนี้นะคะ จะไม่ค่อยมีความแตกต่างกันเลยค่ะ ซึ่งเจ้าเบเกไลท์ทั้ง 2 ชนิดนี้นะคะ จะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นในเรื่องการเป็นฉนวนไฟฟ้าค่ะ มีความแข็งแรงทนสารเคมีและที่สำคัญไม่ติดไฟค่ะ ดังนั้นนะคะจึงนิยมนำไปผลิตเป็นอุปกรณ์ในตู้ควบคุมไฟฟ้าค่ะ แต่ในส่วนที่ต้องแยกว่าเป็นลายผ้าหรือว่าลายกระดาษนั่นก็คือความเปราะค่ะ ซึ่งเบเกไลท์ลายกระดาษนะคะ จะมีความเปราะมากกว่าลายผ้านั่นเองค่ะ คือเบเกไลท์ลายผ้าจะมีเนื้อที่แน่นกว่าค่ะ ดังนั้นนะคะ เจ้าเบเกไลท์ลายผ้านะคะ จึงนิยมนำมากลึงขึ้นรูปได้มากกว่า เจ้าเบเกไลท์ลายกระดาษค่ะ แต่ราคาก็อาจจะสูงกว่านิดหน่อยค่ะสำหรับข้อควรระวังในการใช้งานนะคะ เนื่องจากเจ้าเบเกไลท์นะคะ เวลาเข้าเครื่องกลึงแล้วจะเป็นขุย ซึ่งขุยดังกล่าวนะคะ เวลาสัมผัสโดนมือแล้ว หรือว่าสัมผัสโดนส่วนใดๆของร่างกายนะคะ จะทำให้เกิดการแพ้มีอาการคันค่ะ ควรจะสวมถุงมือแล้วก็มีอุปกรณ์ป้องกันเมื่อต้องใช้งานด้วยนะคะ พลาสติกวิศวกรรมชนิดที่ 7 นะคะ นั่นก็คือปอมค่ะ จะมีลักษณะขนนุ่มๆฟูๆหรือเปล่าคะเพื่อนๆ ไม่ใช่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีชื่อคล้ายกับน้องหมาปอมนะคะ แต่ว่าจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ซึ่งพลาสติกปอมหรือว่าเดลีนะคะ จะมีลักษณะทางกายภาพคือ มีสีขาวและสีดำค่ะ ผลิตออกมาทั้งชนิดแผ่นและชนิดเพลาตันค่ะ ซึ่งเจ้าพลาสติกชนิดนี้นะคะ มีคุณสมบัติที่โดดเด่นในเรื่องของความแข็งค่ะ ซึ่งสามารถวัดความแข็งได้ถึง 83 ชอดีค่ะ สามารถทนการสึกกร่อนได้ดีมากๆ มีความเหนียวทนต่อแรงกระแทก ใช้งานได้ในอุณหภูมิสูงสุดถึง 110 องศาค่ะ และอุณหภูมิติดลบได้ถึง -50 องศา นิยมนำไปใช้กับอุตสาหกรรมอาหาร อิเล็กทรอนิกส์ และยานยนต์ค่ะ ส่วนการนำไปใช้งานนะคะ นิยมนำไปกลึงขึ้นรูปนะคะ เป็นชิ้นส่วนเครื่องจักร ยานยนต์ หรือแม้แต่กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะนำไปกลึงเป็นจิ๊บ fixture ประเก็น แหวน บูชสำหรับข้อควรระวังเมื่อต้องใช้งานเจ้าพลาสติกปอมนะคะ ถึงแม้ว่าจะทนความร้อนได้มากถึง 110 องศา แต่ก็ไม่ควรใช้ในอุณหภูมิที่มากกว่า 110 องศาเป็นเวลานานๆค่ะ เพราะจะทำให้เจ้าพลาสติกปอมนะคะ เสียรูปทำให้เสื่อมคุณภาพไม่สามารถใช้งานได้ตามระยะเวลาที่ต้องการค่ะ พลาสติกวิศวกรรมชนิดที่ 8 นะคะ เป็นพลาสติก PP หรือโพลีโพรไพลีน ลักษณะทางกายภาพนะคะ จะมีสีขาวและสีเทาครีมค่ะ ผลิตออกมาทั้งชนิดแผ่นและแท่งเพลาตันค่ะ พลาสติก PP นะคะ จะมีความโดดเด่นในส่วนของการทนต่อสารเคมี มีความเหนียวไม่แตกหักง่ายค่ะ ใช้ในอุณหภูมิที่สูงสุดถึง 100 องศาเป็นระยะเวลานานๆได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าพลาสติก PP สามารถนำมาดัดโค้งพับงอได้โดยใช้เครื่องทำความร้อนค่ะ และยังสามารถเชื่อมติดกันได้ด้วยลวดเชื่อม PP อีกด้วยค่ะสำหรับการใช้งานเจ้าพลาสติก PP นะคะ นิยมนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและอุตสาหกรรมเคมี ยกตัวอย่างเช่นนะคะนำมาเชื่อมทำเป็นบ่อชุบเคมีทำเป็นถังบรรจุสารเคมี หรือนำมาเชื่อมเป็นปล่องเพื่อระบายไอของสารเคมีเป็นต้นค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังสามารถนำมากลึงขึ้นรูปเป็นแหวนเฟือง และชิ้นส่วนเครื่องจักรได้อีกด้วยค่ะ ที่จะเห็นได้บ่อยๆเลยก็คือจะนำมาทำเป็นเขียงรองปั๊มในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะสำหรับข้อควรระมัดระวังในการใช้งานพลาสติก PP นะคะ ไม่ควรใช้งานในอุณหภูมิที่มากเกินกว่า 130 องศาในระยะเวลานานๆค่ะ เพราะจะทำให้เจ้าพลาสติก PP เกิดการเสียรูปได้ ถึงแม้ว่าเจ้าพลาสติก PP นะคะ จะสามารถทนสารเคมีได้หลายชนิดนะคะ ควรงดเว้นการใช้งานที่สัมผัสกับกรดแกด่างแกและเบนซินด้วยค่ะ เพราะอาจจะทำให้เจ้าพลาสติก PP นะคะ ลดคุณภาพในการใช้งานได้ค่ะพลาสติกวิศวกรรมชนิดที่ 9 นะคะ นั่นก็คือ อีพ็อกซี่ค่ะ หรืออาจจะได้ยินบ่อยๆว่าเป็นแบคไลท์ใยแก้วนะคะ แต่ว่าบางท่านเลยอาจจะเรียกสั้นๆว่า G10 หรือ G11 ก็ได้ค่ะ ลักษณะทางกายภาพของเจ้าพลาสติกชนิดนี้นะคะ จะเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งสีของเจ้าพลาสติก อีพ็อกซี่นะคะ เป็น G10 คือสีเขียว G11 คือสีเหลืองค่ะสำหรับเจ้า G10 สีเขียวนะคะ จะผลิตออกมาเป็นชนิดแผ่น ส่วนเจ้า G11 นะคะ สีเหลืองจะผลิตออกมาทั้งชนิดแผ่นและชนิดแท่งตันค่ะสำหรับคุณสมบัติของเจ้าอีพ็อกซี่นะคะ เป็นพลาสติกที่ทนความร้อนสูงค่ะ สามารถทนแรงกดแรงกระแทกได้ดีค่ะ สามารถทนเคมีกรดด่างและน้ำมันเบนซินได้ดีค่ะ และไม่ลื่นมือเวลาเปียกน้ำด้วยค่ะ นิยมนำเอาไปเข้าเครื่องกลึงหรือว่า CNC ได้ดีอีกด้วยค่ะ ด้วยความที่เนื้อของเจ้าพลาสติกอีพ็อกซี่นะคะ มีความแข็งนั่นเองค่ะสำหรับการนำไปใช้งานนะคะ นิยมนำไปกลึงเป็นจิ๊บ fixture ต่างๆนะคะ เหมาะกับงานอิเล็กทรอนิกส์และวงจรไฟฟ้าค่ะสำหรับข้อควรระวังในการใช้งานพลาสติกอีพ็อกซี่นะคะ ควรหลีกเลี่ยงเมื่อต้องสัมผัสกับผิวหนังโดยตรง เนื่องจากสารเคมีในพลาสติกอีพ็อกซี่นะคะ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองหรือการแพ้ ควรที่จะต้องสวมถุงมือก่อนการใช้งานกันด้วยนะคะ ครบทั้ง 9 ชนิดแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับพลาสติกวิศวกรรมที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมบ้านเราค่ะ จริงๆแล้วนะคะพลาสติกวิศวกรรมยังมีมากกว่า 9 ชนิดอีกด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดมินหยิบยกมาให้เพื่อนๆได้ทราบกันเพียง 9 ชนิดเท่านั้นเองค่ะ พอจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าพลาสติกในบ้านเราไม่ได้มีแต่แค่กะละมัง ตะกร้าผ้าหรือว่าขันพลาสติกที่มีอยู่ในร้านทุกอย่าง 20 เท่านั้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการปรึกษาการใช้งานพลาสติกวิศวกรรม สามารถนะคะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ INDYPLASTIC นะคะ จะมีน้องๆแอดมินคอยตอบคำถามและให้คำปรึกษากับพี่ๆทุกคนเลยค่ะและต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปกันด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข้อมูลสาระดีๆจากพวกเราชาว INDYPLASTIC ค่ะ หรือต้องการให้อินดี้ทำคลิปพลาสติกวิศวกรรมตัวไหนเพิ่มสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย